ครับ ที่บ้านเราในตอนนี้นะครับ safety cut นะครับจะตัดไฟบ่อยมากนะครับ ตัดบ่อยมาก ตอนแรกเราไม่ทราบสาเหตุเพราะอะไรเปิดเวลาเปิดปลั๊กไฟตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ ไฟจะตกมั่ง ไฟกระชากมั่งดับมั่งนะครับ แล้วตอนนี้ เราก็ดูที่ Safety Sense นั้นเราก็พยายามปรับแล้วนะครับ จากความ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อก่อนนั้นอยู่ที่ห้านะครับ มันก็ Safety Cut ก็ตัด มาที่สิบก็ตัดเอง วันนี้มาตั้งที่สามสิบ ไม่ตัดนะครับแต่ ไฟในบ้านรวนมาก จนกระทั่งว่า เรา เปิดใช้อุปกรณ์อะไรนั้นไฟก็จะตกทันที แล้วก็เกิดไฟกระชากขึ้นมาแล้วก็ในที่สุดเบรกเกอร์ก็ตัดไฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในความมืดนะครับ ก็ แสดงว่าปัญหาทั้งหมดนั้นไม่ได้เกิดจาก Safety Cut นะครับไม่ได้จากเบรกเกอร์ เดี๋ยวตามมาไล่ดูนะครับว่าเกิดจากอะไร สวัสดีครับตอนนี้เบรกเกอร์ตัวบนนะ เราตัด main ทุกตัวนะครับเป็น off หมดแล้วนะครับ พอเมื่อสักครู่นี้ ตอนที่เราตัดแล้วก็ เราเปิด Safety Sense นะครับ Safety Cut ไฟมันมาทุกดวงนะครับ ตอนนี้เราตัด Safety Sense ออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเช็คดูที่ Safety Sense นะครับว่ามีปัญหาที่จุดไหน นะครับว่า ทำไมไฟถึงตัดบ่อยไฟตกบ่อยนะครับ สายคู่นี้นะครับเป็นสายที่มาจากปลั๊กไฟตัวบนนี้นะครับ ซึ่งปลั๊กไฟตัวบนนี้ก็มาจากมิเตอร์ หน้าบ้านซึ่งจะเป็นสายเมนไปหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาไล่ดูนะครับว่าสายที่ลงมาจาก สะพานไฟตัวบนนะครับสองตัวนี้นะครับ ด้านซ้ายนี่นะครับสีน้ำตาลนี่นะครับเป็นขั้วลายนะครับ เราจะเอาไขควงไปเช็คดูว่าสายมาจากหน้าบ้านนะครับ เช็คดูที่ ว่าเป็นยังไง มีไฟนะครับ เช็คดูแล้วปรากฏว่ามีไฟเข้านะครับ มีไฟเข้านะครับ เห็นไหมครับสว่างอยู่ ทีนี้เรามาเช็คที่ ขั้วของ N นะครับ นิวตัน ก็มีไฟอยู่นะครับ แสดงว่ามีไฟทั้งสองขั้ว ทั้งขั้ว L และขั้ว N นะครับ นะครับ ทีนี้สายไฟที่ออกจาก Safety Cut ครับเข้าเบรกเกอร์นะครับ ตอนนี้เราปิด Safety Sense อยู่นะครับ Safety Cut เราปิดอยู่ ก็ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ ทีนี้เราจะลองเปิด Safety Cut ขึ้นนะครับ ดูที่ว่าที่เบรกเกอร์ซึ่งเรา ตัดเบรกเกอร์ทุกตัวแล้วเนี่ย จะเกิดปัญหาอะไรไหม อ่าพอเปิดแล้วปรากฏว่ามีไฟขึ้นทุกดวง ทั้งที่เราตัดไปแล้วนะครับ ทุกดวงไฟขึ้นหมด พอเราเอาลงเบรกเกอร์พอเราสับ Safety Sense ลงนะครับ ไฟก็ดับ พอสับขึ้น ไฟก็ติดทุกดวง แสดงว่าเบรกเกอร์อาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่จะมีปัญหาที่สายมาจากข้างนอกนะครับ ทีนี้พอมาดูไฟในบ้านนะครับ เราสับเบรกเกอร์ ตัวบนได้สับลงหมดนะครับ เพียงเราตัด Safety Safety Cut ขึ้นมานะครับ เราก็จะมาดูว่าที่ปลั๊กในบ้านเนี่ยนะครับ มีไฟออกมาอยู่นะครับ เราไปเช็คดู นะฮะ มีไฟอยู่นะครับ ทั้งสองขั้วนะครับ มีไฟอยู่ เราไล่ไปมาอีกทีหนึ่งนะครับ ไล่มาที่ ตัว Safety Sense ไฟล่างและไฟออก ว่ามีไฟเป็นยังไงบ้างครับ มีไฟออกครับ อันนี้ขั้ว neutral นะครับ พอขั้วลายนะครับ ก็มีไฟออกนะครับ ทีนี้เราจะตัด Safety Sense Safety Cut เนี่ย ดึงลง ดูแล้วดับหมดนะครับ ไม่มีแล้ว เช็คไฟข้างล่างก็คือไฟไม่ออกแล้วนะครับ ก็ไม่มีไฟแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เรามาเช็คระบบไฟในบ้านนะครับ จากคลิปแรกนั้นเราได้บันทึกว่าเบรกเกอร์ตัวนี้นะเราตัดไฟลงมาหมดแล้ว แล้วก็ safety cut เราก็ตัดไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาไล่เช็คดูว่าไอ้สองเส้นนี้นะครับ ที่เราเช็คเมื่อสักครู่นี้นะว่ายังมีไฟอยู่นะครับ มาจากสะพานไฟตัวบนนะครับ ซึ่งสะพานไฟตัวบนนี้นะครับ ก็เป็นไฟที่มาจากมิเตอร์ไฟหน้าบ้านนะครับ โอเค ตอนนี้เราเปิดสะพานไฟนะครับ <coughs> สองเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นมาจากมิเตอร์ไฟหน้าบ้านโดยตรงนะครับ ไอ้นี่คือสาย neutral นะครับ neutral นะครับ มีไฟอยู่ อันนี้มาเช็คดูที่ลายนะครับ ก็มีไฟอยู่ นิวตัน นิวตันก็มีไฟอยู่นะครับ ตอนนี้เราสับสะพานไฟลงนะครับ เพื่อจะเช็คดูว่าสายที่มาจากข้างนอกนั้นมีไฟทั้งสองขั้ว แสดงว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมาจากสายอาจจะหลวมที่มิเตอร์ไฟหน้าบ้านนะครับ จากนั้นให้สว่างตอนเช้านะครับ เราจะมาเช็คดูอีกครั้งนึงว่าที่มิเตอร์ไฟนั้นมีสภาพเป็นยังไง หรือต้องเปลี่ยนสายใหม่ทั้งชุดนะครับ ขอบคุณมากครับ